เอาท่านผู้ชมกินข้าวกับหยังแหละมื้อนี้
ท่านไหนกินห
บ่ทันได้กินข้าวโอ้สวยแล้วบ่ทันได้กินข้าวเอ้า ฮ้อนๆแซ่บๆเลยพอดีใส่กรอกเอ้า ใส่กรอกนี่ต้องจับบอกเพิ่นท่านผู้ชมเพิ่นจังหูเนาะ นี่บักขามหวานอ้าว
ข้าวมันไหนบ้าง
โดยบักขามหวานกินข้าวกินน้ำเด้อกินข้าวกินน้ำกินยา
กิน
ฮะ
โอ้โห
โอ้เพิ่นจมบ่เพิ่นจมว่าบ่เห็นอีนางสงสัยจมว่าบ่เห็นเฮาเนาะ
จมว่าบ่เห็นลูกมาเฮิงแหละ
เออเพิ่นว่าดุเพิ่นหมายถึงน้องนาน้องเมฆเนี่ยท่านผู้ชม บ่เห็นดุมาหาเพิ่นว่า อ้อมแอบหมู่บ้านเทือนแม่เฒ่าเพิ่นน้องนาก็บ่ค่อยได้ อันสอบถามปานใดเพราะว่ามันก็สิเป็นจั่งซี้ท่านผู้ชมคือแบบท่านผู้ชมเห็นนี่แหละเนาะ สิเป็นแบบ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ มื้อนี้น้องนาสิมาอัปเดตล่าสุด แม่เฒ่าที่มีอายุ100ปีที่ว่าอยู่คนเดียวเด้ท่านผู้ชม อดมื้อกินมื้อเนาะ ท่านผู้ชมว่าอัปเดตให้เบิ่งแหน่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นเป็นแนวใดแล้วปกติน้องนาก็จะส่งข่าวเพิ่นอยู่บางทีก็ถ่ายบางทีก็บ่ได้ถ่ายเนาะมื้อนี้จะถ่ายให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งตอนนี้กำลังเดินทางไปเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นท่านผู้ชม จะซื้อไส้กรอกไปให้เพิ่นแล้วก็ ข้าวก่ำเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นจะมากินไส้กรอกกับข้าวก่ำแล้วก็ มะขามหวานท่านผู้ชมแม่น้องนาปอกไว้เนาะ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้แม่เฒ่าเพิ่นอันนี้ข้าวก่ำเฮานึ่งใหม่ๆร้อนๆเลยจะซื้อไส้กรอกอยู่ร้านนี้ให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ซื้อไส้กรอก จอดนี้ได้บ่น้องเมฆ
บ่ได้
เอาเนาะ ไส้กรอกก็แพงแพงเด้ท่านผู้ชมเอ้ย ไส้กรอกก็แพงเนาะช่วงนี้ อีหยังก็แพงน้ำมันก็แพงท่านผู้ชมเอ้ย
เดี๋ยว
น้ำมันก็แพงเนาะ <coughs> ฝ่าเหาะแห้งท่านผู้ชมฝนสิตกเนี่ยเฮาฝ่า เดินทางเนาะ ฝ่าเหาะไม่แห้งอย่างเงี้ยบ่ เพื่อนแม่เฒ่าเพิ่นก็อยากสั้นๆแน่ เดี๋ยวฝนตกเขาสิเข้าไปบ่ได้เนาะ ฝนตกเดียดหลายมื้อเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ตะกี้แม่เฒ่าเพิ่นอยู่นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาย้ายเพิ่นลงไปดุมเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งพวกเฮาตลอด จะเข้าใจเนาะว่า น้องนาเว้าถึงไผเนาะ แม่เฒ่าผู้นี้เพิ่นกา มีลูก3คนอยู่ไทยนะท่านผู้ชม ชื่อนางปาน้อยแต่ว่า ผู้ชาย2คนหั่นจักชื่อหยังน้องนาก็บ่จื่อเนาะ ชื่อนางปาน้อยไปไทยโบกลับมาเลยไปตั้ง3คนลูกเพิ่นมี3คนกับไปอยู่พุ่นบ่กลับมาเลยท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าเป็นมาจังไดเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าย้ายแม่เฒ่าไปอยู่ข้างลม มาสอบถามนำกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมขอมาว่าอัปเดตแม่เฒ่า100ปีที่อยู่คนเดียวให้เบิ่งแน่เนาะ <coughs> ว่า เพิ่นเป็นแนวใดล่ะมื้อนี้เพราะว่าน้องนาบ่ได้มาหาเพิ่น 3-4 มื้อแต่ท่านผู้ชมเพราะว่าฝนตกหนักเนาะ บ้านเฮาพายุเข้าเสียหายนักท่านผู้ชมเพื่อนไผอยู่แถวแคมแม่น้ำโขงแคมมา แม่น้ำนี่ล่ม สั่นล่มพัดฟ้ากระเดือมกระห้องแต่ว่าพวกเฮาถ่ายกล่องบ่เป็นหยังน้องเมบ่ต้องตกใจเนาะ เฮาบ่ได้ถ่ายมือถือถ้าถ่ายมือถือมันจะมีสัญญาณเนาะกล่องบ่มีสัญญาณเด้อบ่เป็นหยังเด้อน้องเมเด้อ ตอนนี้ฟ้าห้องแห้งท่านผู้ชมเอ้ย ฟ้าห้องฟ้าเดือมแห้งเฮาจะฝ่าไปหมอบแล้วก็ เขียวขึ้นมาเนาะเพราะว่าเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม มื้อนี้ทางแห้งเฮาก็เลยว่า ลงมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถ่ายวิดีโอลง YouTube ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ กับเพจ Facebook หนองนาพาทัวร์ มาเบิ่งว่าบ่องแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เป็นแนวใดล่ะ ก็แห้งได้มื้อนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าฝนกำลังสิตกอีกแล้วเนาะ เด้เขาจะย้ายลงมาอยู่รุมนี่เดี๋ยวนี้เฮือน ประชาชนเขาเจ้าก็มาเฮ็ดหลายแหละท่านผู้ชมแต่ทำอีน้องนาลงมาใหม่ๆยังบ่ได้มีเฮือนไผเทื่อเนาะ เขากำลังกาเกียมเด้ก็เริ่มมีเด้บาดนี้ แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่มีน้ำบ่มีไฟใส่เด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นก็ จะจ้างคน เก็บฟืนนี่แหละไปดังไฟแล้วก็เอาน้ำทั้งรุมนี่เนาะน้ำห้วยน้ำหยังเนี่ยพอได้แก้ไขไปท่านผู้ชมเอ้ย น้ำเพิ่นก็ส่งสิบ่ได้อาบดอก เดี๋ยวมาสอบถามน้ำกันน้องนาก็บ่เคยถามจักเทื่อว่าแม่เฒ่าเพิ่นอาบน้ำอยู่บ่เนาะ ท่านผู้ชมทานในอีตุนแม่เฒ่าอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ช่วยเหลือได้เด้อ เอามาแบ่งปันให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะคือว่าอัดประตูเด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้
วันนี้ก็ว่าอัดแน่น
สงสัยลมแห้งท่านผู้ชม <coughs> เพราะว่าบริเวณเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่มีหยังบังเด้ อะก็ ดีใจได้อันนี้ไม่เพิ่นแหละท่านผู้ชม ขามหวานที่ปอกแล้วแล้วก็ข้าวกำเนาะแล้วก็ใส่กรอก ลงมาเบิ่งนำกันเนาะ นี่แม่เฒ่าเพิ่นพวกยื้อมืออัดประตูน้องนี่มา ไปดีแม่เฒ่า <coughs> สวัสดี จำได้ไหม เป็นเฮ็ดวันนี้ <coughs> ได้ยินแล้วท่านผู้ชม เสียงก็แหบๆเนาะมื้อนี้ <coughs> คุณยาย ทานข้าวหรือยัง สงสัยบ่ได้ยิน หูก็บ่ดี ตาก็บ่ค่อยดีเด้อท่านผู้ชมเด้อฝนตก ฟ้าฮ้องแฮงท่านผู้ชมได้ยินบ่อันแม่เฒ่าเพิ่นอัดประตูสงสัยเพิ่นย้านฟ้าฮ้องแฮงเนาะเดี๋ยวน้องนาเอิ้นใหม่ แม่เฒ่า แม่เฒ่าเอ้ยเอาของกินมาให้ สงสัยลมแห้งท่านผู้ชมเพิ่นอัดไว้ ได้ยินบ่เพิ่นตอบแล้ว เอาของกินมาให้ น้องหน้าน้องเม่เด้เพิ่นว่าผู้ใดเอิ้นท่านผู้ชม
นางเอกนางเอก <laughs> เว้ยท่านผู้ชมฟัง
โอ้ยฟ้าฮ้องแฮงขนาดเพิ่นพวมสิไข เพิ่นอัดแบบจังซี่ท่านผู้ชม แกตังอัดแบบจังซี่เนาะ เด้ถ่ายท้องฟ้าท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
มกา
บ่กล้า อะ บ่ได้เป็นหยังเด้อเพราะว่ากล้องบ่ได้มีสัญญาณเนาะน้องมี่ต้องทำความเข้าใจเนาะเราจึงบ่ย้าน เพราะว่าตอนนี้ฟ้าฮ้องเหลื่อมแฮงๆท่านผู้ชม นี่แหละ อ้อมแอ้มหมู่บ้านเรือนแม่เฒ่าเพิ่นน้องนาก็บ่ค่อยได้ อันสอบถามปานใดเพราะว่ามันก็สิเป็นจั่งซี้ท่านผู้ชมคือแบบท่านผู้ชมเห็นนี่แหละเนาะ สิเป็นแบบ วังเวงจั่งซี้แหละ โอ้น้องเมย์มีเฮือนคน เดี๋ยวอยู่พุ่นท่านผู้ชม เอ้าอันไข่บ่ไหลได้หันเฮ็ดจะได้เนี่ยมือแม่เฒ่าไข่ไหลบ่แม่เฒ่า
อันนั้นมาพี่
ไข่ไหลอยู่บ่แล
มานี่น้องเมย์สิพา
โอ้นี่เด้ไข่ไหลอยู่ เออคิดว่าอันนะคิดว่าเป็นเฮ็ดประตูหัวใหม่อะ เอาใส่กรอกนี่กินแล้วบ่ข้าว กินแล้วบ่ข้าวเฮ็ดจังได๋คือไข่บ่ไหล มองเทิง มองเทิงไผมองเทิง ไม่เท้าลอกอยู่มองเทิงพุ่น
ใคร
อีเด้ขาน้อยนี่แล้วเพิ่นว่าแม่นไผบ่ได้ยินเพิ่นได้ยินน้อยเดียวแล้วก็ตาจะบ่เห็นหุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่เฒ่าได้อาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้ ได้อาบน้ำแล้วบ่
เฮ้
ฮะ
อาบแล้ว
ได้อาบแล้วบ่ ไผเอาน้ำให้
กินอีก
เขายังเหลืออยู่เนาะน้ำก็ยังเหลืออยู่ เอามะขามหวาน กินกับข้าวข้าวกำแซ่บๆมื้อนี้ ข้าวกำใส่ผ้าปิดปากก่อน ย่านแม่เฒ่าติดไอท่านผู้ชม ฝนสิตกแล้วขน้อยสิฟ้าวให้ขน้อยสิฟ้าวเมื่อ นี่ข้าวกำจะแซ่บใช้แต่ติ๊บข้าว ติ๊บข้าวเอามาห่อใส่เบิ่ง ข้าวท่านผู้ชมกินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
มันท่านไหนกินเหรอ
บ่ทันได้กินข้าวโอ้สวยแล้วบ่ทันได้กินข้าวเอ้า มันฮ้อนแซ่บๆเลยพอดีใส่กรอกเอ้า ใส่กรอกนี่ต้องจับบอกเพิ่นท่านผู้ชมเพิ่นจังฮู้เนาะ นี่บักขามหวานเอ้า
น้ำมันไหนก็
โดยบักขามหวานกินข้าวกินน้ำเด้อกินข้าวกินน้ำกินยา ท่านผู้ชมว่าอยากเห็นแม่เฒ่าล่าสุดเป็นแนวใดนี่ ฝนตกหัวบ่ล่ะ
หัวนะเลย
หัวหั่นแหล้วเว้ยเพิ่นว่า ฝนตกหัว
เปียกเบิด
เปียกเบิดมื้อนี้พวมสิตกอีแล้วท่านผู้ชมแม่เฒ่าเพิ่นอัดประตูดีๆเมื่อกี้นี่ย่านมันฟ้าเขาเนาะ
คอยบ่ชดไหน
ฮะ
สาธุ พวกนี้ขอเอาเขาเอาน้ำเอาเงินเอาคำเอาเฉยๆค่อยเขาไว้นอนดู
โอ้มีคนมาขอเฮือนแม่เฒ่าจังซี่ท่านผู้ชม
ขอจาก
ขอเฮือนแม่เฒ่าจังซี่อยู่ทั้งหัวทั้งหยังเพิ่นเนาะ
มันก็หัว
โอ้มีคนมาขอจนเฮือนหัวว่าซั่นท่านผู้ชมบ่เป็นตาหัวแท้มาขอข้าวเพิ่นเด้ก็ยังอยู่สองสอบเนาะ ฮะ เอากินติ เอาเงินไว้ซื้อน้ำมีแต่เสื่องไว้หั้นแหละเฮ็ดจังได๋แม่เฒ่าเอ้ยมีแต่ว่าข้อยก็บ่มีคือกันแม่เฒ่าก็บอกเขาแนวนี้เห็นบ่
ก็บอกเขาแย่เขาก็บอก
เออบอกเขาแนวนี้เด้อ
เขาว่าบ่มีคือกัน เขาก็บ่มี
เออ
เขาก็ไปบ่ได้ให้ไปไหลก็จะเตะคอ เพราะอะไรให้อันนี้มันไปบ่ได้
เอาไว้พอได้จ้างเขาเก็บฟืนกับเขานั่นท่านผู้ชมเทื่อละ5,000 10,000 เอาใบ5,000ใบ2,000ขน่อยก็มีบ่หลายพอได้แบ่งปันกันไปแม่เฒ่าเอ้ย ก็มายามเพิ่นท่านผู้ชม ถ่ายอัปเดตท่านผู้ชมเบิ่งเอา คันเขาขอก็คันแม่เฒ่ามีข้าวหลายก็ให้เขาน้อยหนึงก็ได้เห็นบ่
บ่มีหลายเลยเว้ย
แม่เพิ่นก็บ่อยากให้ท่านผู้ชม โอ้ยฮือเพิ่นน่ะเพิ่นหัวเอากินติข้าวกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นน่ะท่านผู้ชมคิดฮอดแม่เฒ่า เอามา เบิ่ง เป็นจะได้ล่ะ
กินก่อน
เด้ก็สะอาดสะอ้างอยู่เด้ พ่อยเพิ่นก็พ่อได้ปัดท่านผู้ชมปัดในเด้อนี่เด้อ เบิ่งปัดให้ ครูสุดปอดอาณาบ่นอนเปื้อนอีแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งไกลๆบ่นอนท่านผู้ชมให้ก็เปื้อนอีแล้วเด้อนี่เด้อ ได้อาบอยู่บ่น้ำแม่เฒ่า
อาบนะเขาตักแล้วให้อาบ
ตักมาให้อาบ ให้เขาเทื่อละเท่าไหร่เขาให้อาบค่ะ เขาตักมาให้เขาเทื่อละเท่าไหร่เงินค่ะ
ให้เช็คพัด
เทื่อละ7,000โอ้เทื่อละ7,000เพิ่นว่า ให้เขาท่านผู้ชม สายตาเด้ตาเป็นจังได๋ล่ะ ตาเศร้าเจ็บดอกบ่ตา
มันเจ็บเบิกฮะแล้วมันเจ็บเบิกลงมาเนี่ย มันใส่ตาเนี่ย
โอ้ เจ็บลงมาใส่ตา
ได้กินยาปลาร้าอยู่บ่ยาปลาร้า
จะว่า จะว่าค่อยไว้หน่อยขึ้นเนี่ยเจ็บ
บ่ได้นอนคืนนี้เพิ่นเจ็บท่านผู้ชม
เจ้าหมูเจ้หัวเจ้แข
ฮะ
มันตีเหือนตีชาติไทย
โอ้เขามากวนตีเฮือนตีซ่านใส่อยากมาขอเขาแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่ให้
มาให้ข่อยบ่แม่
บ่ให้แล้วข่อยบ่มีอันเดี๋ยวย่างสองอันค่ะเก็บไว้เด้อเห็นบ่เด้อค่ะ เป็นเปาอยู่ค่ะ
แม่ยัง
ฮะ
แม่ยัง
เฒ่าแม่เฒ่าอันเด้
เออ
โอ้นี่ถ่ายวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากเห็นแม่เฒ่าคิดฮอดแม่เฒ่า อีหยังนี่เพิ่นว่าให้บ่ซื้อยิ้มนี่ติยิ้มให้เพิ่นเบิ่งนี่ติ หัว ลูกแม่เฒ่าไปอยู่ไทยชื่อเซาป่าแล้วก็ชื่อหยังผู้ชายค่ะ
โอ้ยมัก เชิดมักนี่ก็
เกิดบักมี่บ่มาหาแม่เฒ่าจักเทื่อเนาะอีตนแม่เฒ่าเนาะ
ว่า
ไปกันเฒ่าเพิ่นท่านผู้ชม พอได้ย่างลงไปเอาน้ำบ่พอได้ย่างไปดินบ่นี่ ไปกันเฒ่า
ยังต้องไปเอาน้ำนะ
ลงไปอาบน้ำบ่
เด้น้ำอยู่นี่นี่ เด้เด้เด้
เนี่ย
ก็จะตักน้ำมาให้อยู่นี่
จ้างเขาตักน้ำตักฟืนท่านผู้ชม มาแต่ละเทื่อก็เอาไว้ให้เพิ่นพอได้จ้างคนแหน่ ถือมาให้เพิ่นแหน่ ขามันหวานอันนี้แม่ขน่อยปอกป้าไว้เอามาแบ่งปันให้แม่เฒ่านี่เห็นบ่ กินสำบายตัวนี้
เออเคยไปที่
เอาไว้กิน กินสำบาย มักใส่กรอกท่านผู้ชม เอาไว้ก็ตีเงินค่ะ ไม่สิเปลือกกับเขานะคะ
ฝนตกบ่เนาะ
ฝนตก เจียกันเนี่ยอยู่เอาเจ็บแม่เจีย ฝนตกแห้งนะ
แล้วถึง
<laughs> ขายยังเด้
โอ้ยเจ้ามันอยู่นะ
ขายบักหมี่บ่
โอ้ โทรเขาหมดนี่
โอ้ไปขอบักหมี่เขา แม่อยู่แถวนี่บ่
เออ
โอ้แม่อยู่แถวนี่เนาะ <laughs> เบิ่งแย่งแม่เฒ่าซอยกันเด้อ <laughs> กายมาแถวนี่ตลอดบ่
เคยจะมาเรื่อยๆ
โอ้อยู่แถวนี่บ่
มาหา
มาทีเดียวแล้วมาทีเดียว
ร่างงานมันคือ
โอ้มาตักน้ำให้เพิ่นอยู่ บ่ทันกินข้าวแต่เช้าเพิ่นว่า ก็ได้กินแต่อีต้นเนาะแม่เนาะ
เป็นใช่ดูที่จะมา
ฮะ
มา
ก็มาซองเบิ่งอยู่เขาจะว่าท่านผู้ชม เขาก็บ่มีคือกันก็พอได้เบิ่งเนาะ
เออมองมันอยู่ไม่มีให้ อยู่ เฮาก็เบิ่งกันคือกัน
ฮะ
จะเบิ่งกันคือกัน
เออเบิ่งกันไปคือกันแล้วก็บ่มีคือกันเนาะแม่เนาะ
เฮาก็บ่มี
เพิ่นก็บ่มีคือกันท่านผู้ชม
เป็นหัน
เออยาไม่อยู่นะ
มาตี้มากินข้าวให้อีสั่งนะคะ เอามา
ยาห้าสิบเนี่ย
เอาข้าวมาให้เพิ่นกิน มาเบิ่งมาดินน้ำเพิ่น <laughs> เลย ฮะ
เขา
โอ้เพิ่นจมบ่เพิ่นจมว่าบ่เห็นอีนางสงสัยจมว่าบ่เห็นเฮาเนาะ
เออจมว่าบ่เห็นลูกมาเฮิงแหละ
เออเพิ่นว่าดุเพิ่นหมายถึงน้องนาน้องเมฆเนี่ยท่านผู้ชม บ่เห็นดุมาหาเพิ่นว่า
เห็นลูกมาหา
อยากกินข้าวเพิ่นว่า <laughs> แต่อีเติน
กินหลายๆลูก
ถึงจังมา
เฮิงจังมาเพิ่นว่าบ่เฮิงดอกก็ซ้ำนี่แหละแม่เฒ่าเขาน้อยก็ไปหลายบ่อนแน่เด้แม่โดย ไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้หลายบ่อนแน่ ไปหันมานี่แน่ ก็ฝนตก3-4มื้อเนาะแม่เนาะก็ได้บ่กล้าลงมาย่านรถเด้งขึ้นบ่ได้
เป็น
โดย
ทางนี้สิบ่ง่ายสิบ่
ใช่ทางใด โอ้มีสองทางเหรอโอ้มีทางนี่เพิ่นรุดใหม่บ่แม่
เออคุณรู้ไหมผู้ที่หอ พอ
โอ้เพิ่นรุดใหม่เดี๋ยวเฮาลองขึ้นทางนี่เด้อ
บ่
โอ้เติบตกแห้งเด้อเอาแม่เฒ่าให้เพิ่นกินข้าวซะเนาะ
เออ
เดี๋ยวลูกสิขึ้นบ่ได้ งัวควายไผหั่นแม่ ฮะ
ห่วยปวดอยู่ตรงนั้น
โอ้
น่ะ
แต่สะอ่อนเนาะ
เออ
ขวย <laughs> โดยเขาเจ้าไปหาคอบักใหม่หาเก็บบักใหม่แถวเพิ่นท่านผู้ชม เขาจะอยู่เนี่ยแถวนี้เขาว่าเขาย่างกายมาเขาก็มาซองไม่เฒ่าอยู่เขาก็บ่มีคือกันโดยสิอัดไว้ให้เขาน้อยสิเมื่อเด้อเอาบ๊ายบายเพิ่นแน่
บายบายบาย
บ๊ายบายเพิ่นว่าอาร์ตเพิ่นเป็นห่วงเฮือนเพิ่นท่านผู้ชมอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ
เดี๋ยวชีไม่เฒ่าก็ไลค์ก็แชร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เดี๋ยวเขายกโปได้ไหม
ล่าสุดก็ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยยุกโปะเฮ็ดจังซี่
ยกโปแน่ ยกโปจังได
อันนี้โปะว่าให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดจังซี่เพิ่นเบิ่ง
เออ
เออคักคักคักเออ แต่ว่าตาก็ยังคือเก่าแต่ท่านผู้ชมอัดไว้เพิ่นฝนตกแห้งเนี่ยเอาเก็บไว้กินเด้อเดี๋ยวดูมาใหม่บ่ต้องคล้องเด้อยังบ่เด้อ
ได้
โดยเพิ่นว่าเอาอัดไว้ให้ก่อน แต่อีตูนท่านผู้ชม
ฝนตกมาถึงเมื่อ
ฮะ
ฝนตกมาถึงเมื่อ
เพิ่นว่าฝนเช้าก่อนเป็นหยังจังเมื่อเพิ่นว่าท่านผู้ชมเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาขี่รถหยังมาเนาะเพราะว่าปกติน้องนาจะขี่รถจักรมาแน่ มาถวยเพิ่นเนาะ คันเพิ่นฮู้ว่าขี่รถใหญ่นี่เพิ่นสิขอเมื่อนำท่านผู้ชม ไปข่อยเมื่อนำเจ้าในตี้เพิ่นว่าดอก ไผออกไผออกเฮ็ดหยังประตูห่า โอ้ย อะ <laughs> เห็นว่ามีคนมาขอเขาแต่อีโตนท่านผู้ชม อ่ะลองขึ้นเบื้องนี่เบื้องเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อนไม่เฒ่า ลองขึ้นเบื้องนี่เบื้อง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ สั่นไอ้นี่ดินก็ยังบ่อยากแข็งปานใดเนาะ
ทางนี้คือสิบ่มีไผฮู้เพื่อไฟเที่ยวเขายังเที่ยวแต่ทางนั้น เอาเย็บเลย
โอ้แต่ว่าทางนี้บ่สั้นปานใดเนาะ
คอยก่อน
ทางนี้บ่สั้นปานใดเดี๋ยวเขาเจ้ามาขุดมาลุดท่านผู้ชม ตะกี้แม่เฒ่าอยู่แถวเทิงนี่แหละตะกี้นะ พอดีเขาเจ้าสิมาพัฒนาบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังท่านผู้ชมแถวนี้น่ะ เขาเจ้ามาลุดตะกี้เป็นป่าเบิดแถวนี้แม่เฒ่าเพิ่นอยู่เป็นป่าเนาะ เดี๋ยวนี้เขามาลุดมาเหยียบดินมาขุดออกใหม่แบบว่าเฮ็ดเป็นแบบจังซี่เด้อท่านผู้ชม อ่ะไปได้บ่นี่
ให้เขาเจ้าลีกให้นั่นก่อน เออไป
เขาจะมากรีดมาอันนี้เนาะ พัฒนาก่อนเก่าเด้อ บ้านท่านผู้ชมฝนตกอยู่บ่บ้านเฮาฝนตกเด้อ
มักเห็บกระตกท่านผู้
โอ้จะมาสอดทางนี่ท่านผู้ชม มื้อหน้าถ้าเฮามาอาจจะทางนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าทางที่เฮา กลับนี่บ่สั้นปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะบ่สั้นปานใดเนาะ อ่ะขอตัวขับรถก่อนท่านผู้ชมทางเดิมเปียกแห้งเลยเนาะ อ่ะบ๊ายบายเด้อ FC แม่เฒ่ากดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย คอมเมนต์ถามได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
พบกันคลิปต่อไปท่านผู้ชม จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ